ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตลุนใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะก,กับการใช้งานของท่านนากรว่าง74เซนติเมตรเมตร30 cm, และก็เมตร6เหมาะก,กับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยง,งานราชการโรงเรียนและลานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ลุนใหม่ล่าสุดจากที่น็ ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพราะมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณาภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจาก Tinec ท,ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปลุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดที่1เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้าน้ายทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟติดจิรถงานรีดพิพันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำเทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม